ตัวนี้เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ เป็น KONSUNG ห้าลิตร ห้าลิตร สังเกตตรงนี้ครับ ห้าลิตร ตรงนี้เป็นสวิตช์เปิด แล้วก็เปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของการพ่นยา เวลาพ่นยานะครับถอด ตัวนี้ลมจากตรงนี้ แล้วก็ใส่ชุดพ่นยา ตรงนี้เป็นตัวตั้งเวลานะครับ บวกลบของเวลา ตัวนี้ เป็นตัวของกองครับ อันนี้เหมือนกอง กองแอร์ล้างทุกเดือน อันนี้เป็นตัวกองข้างในเป็นกองหลังกัน เปลี่ยนทุกหกเดือนนะครับ แล้วแต่ด้วย แล้วแต่ว่าเรา ถ้าตัวนี้สะอาด ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยสกปรกนะครับ ตัวนี้เป็นฟิวส์ในกรณี ในกรณีปัญหาคือไฟไม่ขึ้น ไฟปัญหาหรือว่า เสียปลั๊กแล้วไฟไม่ขึ้นมาเช็คจากฟิวส์ตรงนี้ได้ทีนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอก ตัวนี้เป็นสายนำเข้าผู้ป่วย ว่าเราบอกนะครับบีท เติมน้ำอยู่เนี่ยมันมีมีนแม็กเห็นไหมครับ ให้อยู่ในช่วงนี้ อย่าอย่าอย่าสูงเกิน อย่าต่ำเกินนะครับ ใช้น้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่น sterile ตรงนี้ห้ามตัดนะครับ บิดให้แน่นนะ บิดให้แน่นมาใส่ตรงนี้ อืม ตรงนี้คือสาย ออกซิเจนนะครับ นี่เป็น cannula นะฮะ ตรงนี้เข้าตรงนี้ ตรงนี้เป็นสายต่อ ต่อจากตรงนี้นะครับ นี่ เข้าข้างบนนี่นะฮะ อืม เวลาเปิดนะ เปิดตรงนี้ ตัวนี้ อันนี้ทำงานแล้วนะครับ ทำงานหรือไม่ทำงานดูจากลูกลอยนะฮะ การปรับอัตราการไหลคือปรับอย่างนี้ ปรับขึ้นปรับลงนะครับ แล้วแต่ผู้ป่วยจะต้องการออกซิเจนเท่าไหร่ก็ปรับ สูงสุดที่ความเข้มข้นออกซิเจน เก้าสิบสาม คือ ห้า นะครับ แต่มากกว่านั้นก็ได้ แต่ออกซิเจนจะ drop ลงไป ตอนนี้เป็นตัวที่บอกตัวตั้งเวลาไหมครับ นี่จะบอกหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่ต้องการ real time ก็ไอ้สองจุดนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ ตามนี้นะครับ อีกตรงนี้ อีกครั้งหนึ่งเวลาลูกค้า ที่เราส่งไปต่างจังหวัดนะครับ เราเราจะมีการล็อกตัวปั๊มมาจากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะมีน็อตสองตัวเนี่ย อืมมันจะมีน็อตสองตัวอยู่เนี่ยนี่เราถอดแล้วนะครับตำแหน่งสองตัวเนี่ยเราไปถึงให้ลูกค้าถอดออกนะครับ น็อตสองตัวอยู่นี่ โอเค